บ้านสองหลัง มีหนึ่งชั้นกับสองชั้น อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน ทำไมจากปากทางมันไกลขนาดเนี่ยเปิดประตูให้หน่อยโอ้โหดูใช้ไฟขนาดนี้เนี่ย โอ้ย สวัสดีเด็กๆวันนี้นะ ยายป่วนน่ะมาตามหาบ้านน้องนะโมอ่ะ โอ้ย เดินมาจากปากทาง ร้อนก็ร้อนแผนที่ก็เขียนไม่รู้เรื่องขอดูก่อนโอ้ย เนี่ย ก็ในแผนที่เนี่ยแม่อายมันเขียนว่า เจอป้อมยามป่ากล้วยเนี่ยแหละป่ากล้วยชัดๆเนี่ยเจอป่ากล้วย แล้วตรงไป เลี้ยวขวาเจอเลย ง่ายอย่างนั้นเลยแล้วเนี่ย ป่ากล้วยอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไหนบอกว่าอยู่บ้านจัดสรรไงไอเราก็นึกว่าไฮโซ อุ้ยที่แท้ก็อยู่ในป่ากล้วยแบบเนี้ย มันนอกของยางใสจะสวยกว่าดิซ้ำเนี่ยไป โอ้ยเลี้ยวขวาทางไหนเนี่ย ไปดูกันเร็ว โอ้ยเนี่ย มุมนี่แน่ๆเลยเนี่ยวาดรูปบ้านไว้สองหลังเนี่ย รถใครจอดนักหนาเนี่ย บ้านสองหลัง มีหนึ่งชั้นกับสองชั้น อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน อันนั้นมีบ้านหนึ่งชั้นแล้วก็มีบ้านสองชั้น โอ้ยใช่แน่ๆเลยโอ้ยเร็ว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 ถึงแล้วแน่ๆเลย
สุดยอด
นะโม อ๋ออยู่ไหนกันหมดเนี่ย เจ้านะโม มาเปิดประตูให้ยายหน่อยแล้ว โอ้ย จะเป็นลมแล้ว โอ้ย ทำไมจากปากทางมันไกลขนาดเนี่ยเปิดประตูให้หน่อย อ่ะเปิดประตูเลยลูกเปิดประตูไอร้อน
มันเข้าทางนู้นค่ะมันล็อก
โอ้ยจะล็อกประตูทำไมเนี่ยบ้านอะไรจะมีหลายหลังหลายประตูสลับซับซ้อนปวดหัว โอ้ยเจ้าจีเข้าประตูไหนลูก เจ้าจีมาพายายไปหน่อย มาพายายไปหน่อยลูก โอ้ย
ทำนี่ค่ะ
ประตูนี่เหรอลูกเหรอ
นี่
อันแน่แน่แน่ซื้อรถใหม่นี่นะไม่ใช่ไอ้คันกระจิ๋วหลิวคันเดิมใช่ไหมลูกเหรอ เอ้า ตกลงว่า แม่เจ้าบอกให้ยายนอนบ้านหลังไหนล่ะลูก
แม่บอกว่าให้ยกบ้านหลังเล็กให้ยายเลยค่ะ
ยกให้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ยายไปเลือกนอนตรงไหนก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแม่อายนี่ใจดีจริงๆยกบ้านหลังเล็กให้เรานอนไปดูสิ ตรงนี้เหรอจีวร เอาถอดรองเท้าตรงไหนล่ะลูก
นี่ค่ะ
ถอดรองเท้าตรงนี้เอาเขาข้างล่างก็ได้ลูกเกรงใจ เข้าไปในนั้นเลยเหรอ โอ้
ค่อยๆไปลกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
แล้วยายจะนอนไหนดีล่ะเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นแบบพวกบาร์บี้เลยวันนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะนอนห้องนี้ดีกว่าค่ะ
อุ้ยห้องนี้จะนอนไม่ได้ไฟขนาดนี้นอนก็แยงตาตายพอดีเนี่ยห้องนี้เขาเอาไว้ทำอะไรแล้วลูกเหรอ
เอาไว้ถ่ายสตูดิโอค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นสตูของแม่อายเหรออ๋อโอ้โห
ไปดู
ขอดูก่อนสิอยากจะเห็นน่ะ ใช้ไฟเปลืองนะเนี่ยบ้านหลังเนี่ยบอกแม่นะว่ายายไม่ช่วยค่าไฟนะ
ค่ะอย่าไปนอนในห้องนะคะ
โอ้ยไม่เอาหรอก ยายยังไม่ถนัดนอนแคบๆในห้องนอนอย่างนั้นยายชอบนอนกว้างๆแล้วก็นอนไกลๆพระนี่ยายเห็นแล้วเนี่ยมีตู้พระตรงนี้ โอ้ยสาธุเห็นไหมล่ะ คนเฒ่าคนแก่นะเขาต้องสวดมนต์ก่อนนอนต้องนอนไกลๆพระ
อ้าว
อุ้ยมีหมอนอยู่พอดีเลยนี่
อ้าว อ้าวแล้วถ้าตกไปชนโต๊ะล่ะ
กว้างขนาดนี้นะไม่ตกหรอกเดี๋ยวลองนอนก่อนลองก่อน โอ้ยเนี่ยเขาปูไว้ให้ไปที่นอนแน่ๆเลยนี่อันเนี้ย เอามีหมอนข้างหมอนกอดเอาเข้าไปโอ้ยสบายสบายมา
แล้วยายจะมีผ้าห่มเหรอ
อ๋อเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวผ้าห่มเน่าพกมาจากบ้านนอกอันเนี้ย คือติดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะลูกถ้าไม่มีผ้าห่มนี่นอนไม่หลับ ก็เลยพกมาจากบ้านนอกด้วยมาทางนี้ลูกมานั่งนี่ มานั่งนี่
ตู้เย็นอยู่ทางนู้นนะคะ
เดี๋ยวโอไปดูตู้เย็นก่อนมีน้ำกินไหมล่ะหิวน้ำมากเลย
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
โอ้ย
ไปดูน้ำเลย
อ๋อมีที่ให้ยายกินนมกินน้ำได้ด้วยแล้วลูกโอ้โห ขนาดห้องนอนยายป่วนยังอุตส่าห์มีตู้เย็นส่วนตัวให้ด้วยเออดีโอ้มีน้ำเย็นๆโอ้ยคืนนี้ก็หลับสบายละ
และตรงนี้ก็เป็นสวนนั่งเล่นนะคะ
เออเดี๋ยวยายดูแลเองอยู่แถวเนี้ย
อันนี้นะคะอย่ายุ่งเลย
อันนี้ขนมเราละสิตุ๊กตาโอ้ยเครื่องครัวเดี๋ยวไปทำเตียงกันดีกว่าเร็วๆดูสิว่ายายจะนอนได้ไหม โอ้อันนี้มันเป็นเตียงใช่ไหมนี่
จริงๆเป็นโซฟาไม่ใช่เตียงค่ะ
มันเป็นโซฟายังไงล่ะเนี่ย
ก็ที่นั่งเล่นไงคะ
ทำยังไงล่ะลูกเอ้าดึงเนี่ยเหรอ อ้าว มันก็กลายเป็นที่นั่งรับแขกเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
สรุปว่าแม่เราไม่ได้เตรียมเตียงอะไรมาให้เลย
แต่มีเตียงในห้องนู้น
อะโถเอ้ยยายบอกแล้วว่ายายขอนอนตรงที่มันมีหิ้งพระ นึกว่าจะซื้อเตียงให้ที่แท้ก็เป็นโซฟา
มันพับเป็นที่นอนได้ค่ะไม่ต้องห่วง
พับให้ดูหน่อยพับให้ดูหน่อย ยังไงล่ะเนี่ย เว้ย โอ้มันกลายเป็นเตียงได้จริงๆด้วย
ก็สามารถเก็บที่นอนอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ มันยังไงนี่เองสมัยนี้มันทันสมัยอะไรเดี๋ยวลองนอน ผ้าห่มยายล่ะ เจ้าจี
เดี๋ยวหนูลองไปดูให้นะคะ
เอาผ้าห่มฉันคืนมาฉันนอนไม่หลับ
เจ้าจี้เอาไป
ขโมยผ้าห่มแล้วเจ้าจีขโมยผ้าห่มยายได้ยังไงเนี่ย นี่มันผ้าห่มเน่าของยาย ดู
คุ้นๆนะคะ
งานนี่จะได้นอนอย่างสงบสุขไหมเนี่ย จะนอนที่ไหนล่ะเราคืนเนี่ย
ขอนอนด้วยได้ไหมคะ
นอนกับยายในเนี่ยนะ
ค่ะ